กุชินารายณ์ ช่องวิ่งที่ 5 สังกัดโรงเรียนบัวขาว และช่องวิ่งที่ 6 สังกัดห้วยผึ้งรันนิ่งทีม
รายการสุดท้าย 4x400 เมตรชาย รุ่นอายุ 18 ปี นี่คือรุ่นไฮไลท์ล่าสุดที่ได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมกองเชียร์ ขณะนี้ ไม้ที่ 1 ออกไปได้ 200 เมตรแล้ว แรงของ 400 เมตร อยู่ที่ใครจะมีความอดความทนและมีความเร็วควบคู่กัน ระหว่างความทนกับความเร็ว ต้องนำมาใช้ควบคู่กันในไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 และไม้ที่ 3 ที่ 4 ใครแรงที่สุดจะให้หยุดไม้สุดท้าย เพื่อให้ไล่คน ทีมตรงข้าม ไม้หนึ่งจะวิ่งตามช่องของตนเองจนครบ 400 เมตร ไม้ที่ 2 ค่อยตัดใน 100 เมตรแรก ไม้ที่ 2 รับไปแล้วไป 100 เมตรแล้วค่อยตัดเข้าช่องที่กรวยสีส้ม เข้าช่องในเข้ามา มีแรงเท่าไหร่ใส่ไป100 เมตร ผ่านไปแล้วสำหรับไม้ที่ 2 ความเร็วความอดทนความอึดความแกร่งของกล้ามเนื้อถูกนำมาใช้ระบบหายใจ ถ้าหายใจไม่ทัน ระบบการไหลเวียนเลือดจะไม่ดีเหนื่อยเร็วเหนื่อยง่าย นี่คือการฝึกความทนละ 400 เมตร แรงปลายม้าตีนปลาย ดูม้าตีนปลายกองเชียร์ส่งเสียงเชียร์ได้ข้างบน ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 2กำลังจะเข้า เส้นไม้ที่ 3รับต่ อยู่ที่ความเร็วของแต่ละคน การวางแผนกึ่งของผู้ฝึกสอน 4 คน จะมีทีมหนึ่งที่ อกหักโดยไม่ได้เหรียญรางวัลหมาย 1 หมาย 2 หมาย 3 หมาย 4 วางไว้อย่างดี ชิดช่องในให้หมดทุกคน การแซงให้แซงด้านขวามือ ไม่เตะสกัดคู่ต่อสู้ ไปตัดขาคู่ต่อสู้ด้านหลัง ถือเป็นการฟาวล์ ทีนี้อยู่ที่แรงของแต่ละคนว่าใครจะทนกว่ากัน ระวังการเบียดการชนให้แซงด้านขวา 400 เมตรเป็นระยะวัดใจฝึกความ แข็งแกร่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจิตใจ และกล้ามเนื้อ ใครจะทนกว่ากัน นี่คือระยะ ซีเกมของไทยแชมป์ ซีเกมก็เป็นของประเทศไทย มีคนกาฬสินธุ์เราอยู่ในทีม ชาติที่นำเหรียญทองมาให้ หมายที่ 1นำห่างไปประมาณ 80 เมตร อันดับ 1นำ 80 เมตร อันดับ 2 ตามเข้ามาติดๆอันดับ 2 กองเชียร์ส่งเสียงเชียร์ รายการสุดท้าย ตีขึ้นมายังมีโอกาสทัน ถ้าต่ออีก 200 เมตร เข้าเส้นชัย ยังเหลือหมายที่ 4 คนอันดับที่ 4 โดยสนิทขอเสียงปรบมือให้กับคนสุดท้าย ขอได้รับการส่ง เสียงปรบมือเพื่อแสดง